สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์บ่ายโมงครึ่งทางช่อง3ช่อง28แห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้แน่นอนครับว่าเมื่อเช้านี้ท่านผู้ชมได้เห็นหนังสือพิมพ์ทุกฉบับขึ้นหน้าหนึ่งหมดนะครับถึงการมีการลงคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับกรณีของน้องปอนนะเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่ไปถูกกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งใช้ไขควงเนี่ยแทงเข้าที่ศีรษะ ไขควงปักเข้าไปในกะโหลกจนถึงเนื้อสมองเสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับศาลตัดสินนะครับมือล็อคคอน้องปอนนะฮะศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตส่วนมือแทงศาลตัดสินจำคุก25 ปี คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีบางเรื่องที่เราอาจจะไม่ทราบว่าคดีนี้เนี่ย ถ้าขาดทุนนี้ไปอาจจะ ไม่รู้ล่วงแบบนี้นะฮะนั่นก็คือทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ วันนี้ครับคุณป้านีคุณป้าของน้องปอนผู้เสียชีวิตนะครับคุณอรุณีดีสุวรรณอยากจะมาพบทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์เพื่อที่จะมาขอบคุณถึงกรณีที่ทนายสงกรานต์ช่วยเหลือเรื่องนี้จนกระทั่งเรื่องเนี่ยเป็นที่พอใจของครอบครัววันนี้ขอต้อนรับนะครับคุณอรุณีดีสุวรรณหรือป้านีนะครับและทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับป้านีครับ
ค่ะ
เป็นอย่างที่ผมพูด
ใช่ค่ะ
วันนี้ป้านีมาเนี่ยเพื่อที่อยากจะเจอทนายสงกรานต์
ใช่ค่ะ
ทำไมฮะ
เพื่อจะขอบคุณทนายสงกรานต์แล้วก็เพื่อจะมา ขอบคุณหลายท่านที่ช่วยเหลือในเหตุครั้งนี้ค่ะ
ครับ
คือก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กองปราบ แล้วก็ อัยการ แล้วก็ พวกญาติญาติทั้งหลายที่ช่วยเหลือคดีนี้ค่ะให้ได้มาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ครับโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดคุย
ครับ
นะฮะว่าพี่สงกรานต์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงขออนุญาต คุยกับป้านีก่อนป้านีครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นในคืนวันที่25 กุมภาพันธ์ปี 60 คือปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เรื่องราวตอนนั้นที่มันเกิดขึ้นน้องปอนเนี่ยเป็นยังไงผมขออนุญาตย้อนกลับไปหน่อยคุณผู้ชมบางท่านอาจจะได้มีการลื้อฟื้นความทรงจำสักนิดหนึ่ง
คือป้าเองก็อยู่กรุงเทพนะคะก็ทราบข่าวมาว่า น้องปอนวันนั้นมี งานคอนเสิร์ตหลังมหาลัยอะค่ะแล้วน้องปอนกับกลุ่มเพื่อน
เรื่องเกิดขึ้นที่ชะอำเพชรบุรีนะ
ใช่ค่ะที่ชะอำเพชรบุรี
ยังไงต่อฮะ
น้องปอนกับกลุ่มเพื่อนไปดูคอนเสิร์ตแล้วก็ไปทานอาหารที่ร้านเหล้าร้านเหล้านี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะไม่ใช่ร้านที่ขายเหล้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับครับไม่ใช่ผับบาร์
ไม่ใช่ผับบาร์ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอะค่ะก็ไปที่เดียวกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีการคอมเมนต์อะไรกันนะคะต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับเมื่อคอนเสิร์ตเลิกอะค่ะ แล้วหลานกับกลุ่มหลานก็กลับมานอนที่ห้องอะค่ะ
ครับ
ประมาณตีหนึ่งได้นะคะเห็น มีกลุ่มรถของ ฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ขับรถเข้ามาในหอค่ะสองคันอีกคันหนึ่งอะจอดอยู่หน้าหอค่ะ
ครับ
สองคันที่เข้ามานี่ก็คือขับรถเข้ามาแล้วก็ขับกลับขับย้อนกลับเพื่อตั้งลำรถให้เพื่อพร้อมจะหนีอะค่ะ
นี่นะฮะอันนี้คือภาพในคืนเกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะฮะจะสังเกตได้เลยว่าจะมีรถเนี่ยขับมาอยู่ที่หน้าหอถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยคุณป้าฮะคนร้ายไม่ได้มีเรื่องหรือไม่ได้มีปัญหากับน้องปอนโดยตรง
ใช่ค่ะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนด้วยค่ะและเรียนก็คนละสถาบันกันด้วย
อ้าวแล้วเขาไปมีเรื่องอะไรยังไงกัน
เขามีเรื่องคอมเมนต์กับเพื่อนน้องปอนนะคะชื่อนายออฟอะค่ะ
คือไอ้กลุ่ม18คนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นมันมี18คนนะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหญิงชาย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับมีเรื่องกับออฟออฟเป็นเพื่อนปอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยปอนกับออฟกลับหอ
ใช่ค่ะ
ไอ้เจ้า18คนนี้
ตามมา
ขับรถตามไปที่หอเลย
ใช่ค่ะไม่อะค่ะน้องปอนกลับมานอนก่อนแล้วอะค่ะ
ปอนกลับไปก่อนออฟกลับที่หลัง
กลับ คือกลับมาทั้งหมดเนี่ยคือกลับมาที่หอแต่ออฟเนี่ยคือแยกกับน้องปอนไปอะค่ะออฟกลับไปนอนที่บ้านคือหอเนี้ยออฟไม่ได้อยู่ประจำอยู่แล้วอะค่ะคือเป็นแค่เพื่อน
แสดงว่ากลุ่ม18คนเนี่ยมันตามไปผิดที่ดันตามไปที่ปอนอยู่แต่ออฟไม่ได้อยู่
ใช่ค่ะ ออฟไม่ได้อยู่อะค่ะแต่ว่าออฟนี่คือเป็นเพื่อนสนิทกันไปไปมามาค่ะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นกลุ่มคนร้ายถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับที่เดินกันอยู่เนี่ยคุณผู้ชมครับขวักไขว่เนี่ยนะครับแล้วก็เดินหายเข้าไปใน หอพัก
ในหอพัก
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ
มีชื่ออาร์ตอะค่ะเข้าไปเคาะประตู
อือฮึ
ถามหาออฟ
ฮะ
แล้วไอ้เพื่อนเพื่อนปอนที่นอนอยู่อะค่ะขึ้นมาเปิดประตูแล้วก็บอกว่าออฟไม่อยู่
ฮะ
ออฟไม่อยู่ออฟไม่ได้นอนที่นี่อะไรลักษณะอย่างนี้ค่ะ กลุ่มนี้ก็ วิ่งเข้าไปในห้อง โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยอะค่ะก็ เห็นบอกว่าในข่าวหรือว่าที่ตัดสินมานะคะบอกว่าคือไอซ์เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นมีดหรือเป็นขวดอะไรก็ตามนะแต่ว่าเป็นปากฉลามที่ฟันหัว อาร์ตไอ้หัวไอซ์อะค่ะ
ไอ ฮะ
ก็เย็บหลายเข็มเหมือนกันนะคะ
คือไอก็โดนเหมือนกับฟันไปที่หัวเหมือนกันแต่ไม่รู้เป็นมีดหรือเป็นขวดตีปากฉลามมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เสร็จแล้วไอซ์ก็ล้มมาค่ะแล้วกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็ เอาไขควงไปแทงเพื่อนปอนอยู่ 2-3 คนนะคะแล้วเพื่อน 2-3 คนนะวิ่งหนีได้อะค่ะ
คือปอนอยู่ในห้องนั้นกับเพื่อนอีก 2-3 คนนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็น้องปอนนี่นอนอยู่อะค่ะก็ไม่มีทางหนีนะคะก็เห็นบอกว่าแต่ละคนก็เข้าไปเอานู่นเอานี่เฟี้ยงแล้วก็รุมชกต่อยกันนะคะ แล้วก็ อีกเพิ่งมารู้เมื่อวานนะคะว่า
ครับ
คนที่เคาะประตูคืออาร์ตอะเป็นคนล็อคคอเพราะที่ตั้งผ่านมา1 ปีไม่เคยทราบมาก่อนนะคะ ว่าอาร์ตเป็นคนล็อคคอปอนแล้วก็ไบร์ทคนแทงแต่ไบร์ทนี่ทราบมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะเพราะจำนวนด้วยหลักฐานของ
ครับ
DNA ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือหลังจากนั้นเนี่ย ปอน
ค่ะ
ถูกแทงด้วยไขควง
ค่ะ
ถูกไหมฮะคุณผู้ชมดูภาพนี้นะครับเป็นภาพของฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ได้มีการถ่ายออกมาแล้วนะฮะว่าเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าไขควงเนี่ยเข้าไปลึกจนถึงเนื้อสมองเนี่ยฮะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นขอโทษนะครับกะโหลกศีรษะ
ใช่
ของน้องปอน
ใช่ค่ะ
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเป็นแท่งอยู่เนี่ยนะฮะนั่นก็คือไขควง ที่เจ้าไบค์ คนร้ายเนี่ยหนึ่งในคนร้ายเนี่ยใช้แทงเข้าไป แทงจากท้ายทอยใช่ไหมฮะหรือประมาณขนาดประมาณหรือกกหูฮะ
ที่กกหูอะค่ะทะลุไปที่ท้ายทอยอะ
ที่กกหูนี่นะฮะ ไปทะลุท้ายทอย
ใช่ค่ะ
คือแทงลักษณะเข้านี่นะฮะพี่สงกานต์ถูกไหมเข้าจากนี่นะฮะ
ใช่ครับ กด
กดลงออกนี่
แล้วไป ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็เลยค้างอยู่แบบนี้คุณผู้ชมฮะในภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับ น้องเสียชีวิตเลยไหมครับ
คือที่ โรงพยาบาลที่หัวหินนะคะคือบอกว่าน้องเสียชีวิตแล้วอะค่ะแต่ที่อยู่ได้ทุกวันที่อยู่ได้อีก 4-5 วันเนี้ย น่าจะเป็นเพราะ เครื่องช่วยหายใจอะค่ะแต่วันที่พี่ไปหาน้องปอนที่โรงพยาบาลเนี้ย เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าน้องปอนเสียแล้ว
ครับ
ให้คุณป้าทำใจให้ครอบครัวทำใจ แต่พี่ก็ยังพยายามดิ้นรนว่านึกว่าหลานยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าเราไปจับชีพจรหลานก็ยังเต้นน่ะก็ติดต่อโรงพยาบาลที่กรุงเทพว่าอยากจะย้ายหลานมาอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเพื่อจะได้ใกล้ๆจะดูแลรักษาอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ อาจารย์หมอก็ให้คุยกับอาจารย์หมอที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพด้วยกันเช็คกันนะคะทั้งอาจารย์หมอบอกว่า มาก็ไม่คุ้มแล้วว่าไม่คุ้มค่าใช้จ่ายและไม่อัตรารอดก็ไม่มีแล้วอะคือเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
คือแต่ถ้าทางการแพทย์เราก็ต้องคุณต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าน้องปอนอาจจะไม่ได้เสียชีวิตในทันทีถูกไหมครับเพราะว่ายังมีลมหายใจแล้วก็ยังมีชีพจรเต้นอยู่
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าเกิดยังมีอยู่เนี่ยแพทย์เขายังไม่ลงมติแน่นอนว่าเสียชีวิตแล้วแต่มาถึงเนี่ยน้องหายใจเองไม่ได้ก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจเพราะ
ครับ
ใช่
ฉะนั้นนี่คือที่มาของการอยู่ได้เพราะเครื่องช่วยหายใจถ้าเอาออกเมื่อไหร่น้องก็จะไป
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ได้มาอีก4วัน
ใช่ค่ะ
น้อง ไม่ไหว
ไม่ไหวก็หมดลมหายใจไปเองอะ
หมดลมหายใจไปเองทั้งที่มีเครื่องช่วยหายใจอยู่
ใช่
ถูกไหมครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นที่มาที่ไปของวันนี้ที่กลับมาเป็นข่าวครึกโครมอีกครั้งหนึ่งเพราะในช่วงนั้นท่านผู้ชมจำได้นะครับว่าทั้งคุณแม่คุณป้าเองยืนยันนะครับว่ายังไงก็จะไม่เผาศพของน้องปอนจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้รับความเป็นธรรมแล้วในศาลชั้นต้น
ค่ะ
แต่ป้าบอกว่ายังไงก็ยังไม่เผาศพ
ก็เดี๋ยวรอให้แม่ของน้องปอนะคะ คุยกับญาติญาติอีกครั้งหนึ่งอะค่ะว่าจะกำหนดวันเผาวันไหนหรือเปล่าอะค่ะ
โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ครับ
ทำไมถึงต้องมาขอบคุณพี่สงกรานต์ทำไมถึงต้องให้ทนายคนนี้เข้ามาช่วยเหลือ
ได้ค่ะ
นะครับพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละกลับมาสู่รายการโหนกระแสท่านผู้ชมครับล่าสุดนะครับแน่นอนว่าที่เป็นข่าวกันอึกทึกครึกโครมนะฮะลงหน้าหนึ่งกันแทบจะทุกฉบับนั่นก็คือกรณีที่นายอาร์ตนะฮะวลัญญสาธิตเป็นจำเลยที่1นะครับศาลเนี่ยนะฮะสั่งลงโทษนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญาม
ครับก็คือฆ่าผู้อื่นนะครับ
288 ใช่ไหมครับพี่สงกรานต์ครับ ฆ่านะฮะ อันนั้นคือรู้สึกว่าจะเป็นตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
ครับ
ถูกไหมครับส่วนอีกคนหนึ่งคือในไบค์นะครับเป็นคนที่ใช้อาวุธเนี่ย
ครับ
แทงที่ศีรษะ
ครับ
คนนี้ถูกสั่งให้จำคุก25 ปี 6 เดือนฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นตามม288และบุกรุกโดยมีเหตุฉกรรจ์
ครับ
นะฮะเนี่ยนะครับก็คืออันนี้คือที่เป็นข่าวกันละ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นทำไม ป้านี ถึงไปเจอพี่สงกรานต์ได้แล้วพี่สงกรานต์มามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับคดีนี้ฮะ
คือตอนแรกครอบครัวเจอปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่รู้จะไปหาทางออกที่ไหนอะค่ะแล้วก็มีรายการหนึ่งอะนะคะ ขอให้ทางเราไปออกรายการแล้วทางเราก็พูดบอกว่าขอความช่วยเหลือเราอยากได้ทนายเก่งๆสักคนหนึ่งที่มาช่วยคดีของหลานนะคะ
ครับ
ก็ไปคุยกันก็เลยบอกว่าขออยากได้ทนาย สงกรานต์มาช่วยคดีนี้อะค่ะทาง
เขาก็เลยส่งทนายสงกรานต์มาให้
ใช่ค่ะเคยส่งทนายสงกรานต์มาให้อะค่ะ
พี่สงกรานต์ไปมีส่วนเกี่ยวข้องยังไงไปดูแลยังไงตรงส่วนนี้อ่ะ
คือวันที่พี่นีมาเจอกันก่อนออกรายการนั่งคุยกันในห้องรับแขกปัญหาก็คือว่า ผู้ต้องหาทั้งหมดเกือบ20 คน
18 คน
จริงๆก่อนอันนี้มันมากกว่านี้ ก็คือปัญหาก็คือว่าเหตุเกิดที่โรงพักชะอำ แล้วแต่ละคนลูกหลานผู้หลักผู้ใหญ่นักการเมืองนายตำรวจระดับสูงและลูกหลานตำรวจโรงพักที่มีปัญหาด้วย
คือคนในกลุ่มนี้เป็นลูกหลานตำรวจเป็นลูกหลาน
ลูกหลานนักการเมือง
นักการเมืองเนี่ยนะฮะ
ครับแล้วก็หลังจากเกิดเหตุคดีไม่คืบแล้วก็เจ้าของหอพักที่น้องปอนอยู่เขากลัว พยันตรายเราเจอเรื่องคดีนี้เป็นเรื่องคดีที่กระดูกยิ่งกว่าคดีเนนคำยากมากแล้วก็เสี่ยงพยันตรายต้องบอกว่าในพื้นที่เพชรบุรีเป็นที่รู้
คือยาก
กันอยู่แล้วว่าเป็นอย่างไร
ยังไงต่อ
ดังนั้นเนี่ย พอเราได้โจทย์มาคือที่โรงพักชะอำ แล้วก็ในพื้นที่เขาก็บอกว่าเขาพร้อมทำสำนวนแต่ก่อนหน้านี้ก็คือคดีมันไม่คืบแค่ เรียกมาสอบและปล่อยตัวไป
อืม
แต่พอต่อมาเราขอข้อมูลจากป้านีจากคุณแม่เราก็รีบตั้งเรื่องเลยทำยังไงให้พยานไม่กลัว เราก็ตั้งเรื่องก็คือหนึ่งขอโอนคดี
ฮะ
จากโรงพักชะอำมายังกองปราบปราม
อ่า
เราก็ยังประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยนำเรียนท่านพลเอกศรีวรารังสีพราหมณกุล แล้วก็พาป้านีเข้าพบ แล้วก็เล่าถึงพฤติการแห่งคดีว่าคดีหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยมันไม่คืบท่านรองศรีวราท่านก็นำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ฮะ ครับ
แล้วก็บอกที่ไปที่มาว่าไอ้คนที่ต้องสงสัยหมดอ่ะมันลูกหลานตำรวจแล้วก็ลูกหลานนักการเมือง
อืม
จึงมีการสอบปากคำในเชิงลึก สุดท้ายมีมติให้โอนคดีจากโรงพักชะอำมาที่กองปราบปราม
อืม
และเราก็บอกว่าในคดีนี้ถ้าจะได้ความจริงมากที่สุดต้องแยกกันสอบเป็นความโชคดีในขณะนั้นนะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือท่านพลโทธิติราช หนองหานพิทักษ์
ครับ
ท่านสั่งการมายังผู้การกองปราบแล้วก็มอบหมายกับพันตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่มหรือรองหมู
ครับ
ดำเนินการรับเอารถกองปราบไปรับตัวมาเลยฮะนำมาเลย
รับตัว
เสร็จ จากที่โรงพักชะอำก็คือหลังจากที่เป็นข่าวเนี่ยคือไปตามจับตัวมา
คนร้ายนะ ฮะ
เรียกมาสอบปากคำหมดแล้วก็สอบปากคำให้รอที่โรงพักชะอำ
อ่า
และก็เอาตัวมาหลังจากที่สอบนั้นแล้วก็เอามาที่กองปราบ
ครับ
แยกสอบทีละคนก็ได้มาแยกสอบทีละคนเนี่ยปุ๊บความแตกละไอ้สิ่งที่มีการสอบ
อ่า
ที่ในพื้นที่กับที่กองปราบปรามสอบเนี่ยแยกสอบเนี่ย
อืม
วันนั้นต้องบอกเป็นประวัติศาสตร์เลยนะพี่นี่นะก็คือว่ากองปราบปรามพนักงานสอบสวนมีเท่าไหร่เอามาสอบคดีนี้ทั้งหมด
อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
แยกสอบเยอะครับเพราะว่าทีมัน20กว่าคน
นี่นะฮะคือตามภาพเลยมีทั้งหญิงทั้งชายเลยคือพวกนี้คืออยู่ในกลุ่มหมดเลย
ในกลุ่มหมดเลยฮะ
ประมาณ 18-20 คน
จริงๆแล้ว20กว่าคนแล้วก็มีการดำเนินคดีเนี่ยก็คือหนึ่งกันได้เป็นพยานผู้หญิงกันไว้ส่วนหนึ่ง
อืม
เนื่องจากเขามีทรงมีเสียงอะไรต่างๆแล้วก็มีการถอดเทปต้องชื่นชมว่าปณีได้มีความพยายาม
ถอดเทปอะไรฮะอันนี้
ถอดเทปคำพูด
ยังไงครับมันคือเทปอะไร
คือเป็นคลิปเสียงอะค่ะที่มี
คลิปเสียง
ของ
การสนทนาของฝั่งตรงข้ามกับเพื่อนของน้องปอนนะคะ
อืม
มาให้ก็เป็นการลักษณะว่าทำ กูทำไปเพื่อใครอะไรลักษณะอย่างเงี้ยค่ะที่
กูทำไปเพื่อใครหมายความว่าไงฮะ
คือคนที่ไปทำน้องปอนเนี่ยค่ะ เขาต้องการแสดงให้รู้ว่าเขานี่ทำ
เพื่อผู้หญิง
เพื่อแสดงให้รู้ว่าตัวเองอะเหมือนอยากจะเป็นใหญ่
ในพื้นที่
ในพื้นที่ลักษณะอย่างนั้นนะคะในคลิปนะคะ
อืม
แต่ว่าพอตอนสุดท้ายถอดคลิปออกมาทางน้องผู้หญิงก็รอดนะคะ
ทำไมอ่ะ
คือเขาบอกว่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้
เนื่องจากว่าอยู่บนรถไม่ได้ลงมา
อยู่บนรถไม่ได้ลงมา
เดี๋ยวนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดคดีนี้ถ้าผมจำได้เนี่ยนะ
ครับ
คือมันเป็นเรื่องประเด็นที่กลุ่มผู้ชายไอ้เจ้า10 กว่าคนเนี่ย
ครับ
กับผู้หญิง 3-4 คนเนี่ย1 ใน 3-4 คนเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นคนที่เคยคบค้าสมาคมกับตัวเพื่อนของปอน
ถูก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่เลยครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีปัญหากันผู้หญิงคนนี้เหมือนกับไปคบกับคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่ม
ถูก
คนที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็เลยไม่พอใจ ก็เลยไปมีเรื่องกับทางชื่ออะไรนะฮะออฟใช่ไหม
ออฟ
ออฟเพื่อนปอน
ครับ
ถูกไหมครับพอมีเรื่องการเสร็จผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคนไปชี้จุดเองว่า ออฟเนี่ยมันอยู่หอพักนี้
ถูก
แต่ปรากฏพอไอ้กลุ่มนี้ไปถึงเสร็จปุ๊บไม่เจอออฟ
ไม่เจอออฟ
ไปเจอปอน
ถูกอะ
แล้วก็ไปฆ่าปอนตาย
หยิบไขควงหน้าห้องปิดไฟแล้วแทง
ผมถามว่าผู้หญิงไม่มีความผิดเหรอในเมื่อเป็นคนไปชี้เนี่ย
นี่นะฮะ
อ่ะอย่างนี้จะยังไงครับผมไม่เข้าใจตรงนี้
คือมันน่าจะเป็นเรื่องของกันไว้เป็นพยาน ในส่วนหนึ่งเพราะขณะนั้นมันไม่มีบุคคลที่ยืนยันการกระทำความผิดเป็นขั้นเป็นตอนของบุคคลเหล่านี้พี่หนุ่ม เราว่าคงพนักงานสอบสวนคงจะประชุมกันแล้วนะครับพี่นีว่าสำคัญในตัวนี้
มีอยู่3คนมั้งที่กันพยานแต่อีกคนหนึ่งนี่คือเป็นผู้ต้องหาแต่มาหลุดตอนการตัดสินนะคะ
ครับ กันพยานฮะ ครับ ครับแต่ไม่เป็นไรก็อุทธรณ์ได้
ค่ะ
อุทธรณ์ได้ฮะก็คือในคืนมันครุ่งคืนพี่หนุ่มมันไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลย
ครับ
ฉะนั้นผู้หญิงที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่เขาไม่ลงไปเนี่ยเขาเล่าเป็นลำดับดังนั้นบางครั้งเนี่ยจำต้องกันบุคคลเหล่านี้เป็นพยานในคดีอาญาสิ่งที่เราตกใจก็คือเอาไขควงที่หน้าห้องของน้องปอนเองปิดไฟแล้วแท
โอ้โห
งซ้ำๆแทงทั้งหลังแทงอะไรต่างๆโหดูแล้วเหี้ยมโหดมาก แล้วคดีนี้หลังจากที่ฆ่าน้องปอนแล้วเนี่ยคดีไม่คืบจริงๆ
เพราะว่าเป็นลูกคนใหญ่คนโตเนี่ยนะฮะ
ในพื้นที่ฮะ ต้องชื่นชมทางสำนักงานตำรวจท่านผบ.ตร.ท่านจักรทิพย์ท่านรองศรีวราท่านกองปราบปรามเร่งสอบสวนเลยนะครับ และนอกจากนี้แล้วช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยพี่หนุ่มมีคำสั่งเด้งผู้กำกับโรงพักก่อนไปชั่วคราวจนกว่าการสอบสวนและการ โอนคดีมากองปราบปรามแล้วเสร็จถึงย้ายกลับมา
คือเรียกว่าเป็นคดีใหญ่เลย
คดีใหญ่และคดีดังมากครับเรื่องนี้
ตั้งแต่ 25 กุมภาพันธ์ปี
ครับ
60 จนกระทั่งถึงวันนี้
ครับ
คือกินเวลาไปเนี่ยเกือบจะเข้า2 ปีแล้วนะ
ครับเนื่องจากว่าที่เราจะต้องเรียนว่าคดีที่ศาลอาญาเนี่ยมีเป็นจำนวนมากสมมติว่าคดีสอบสวนเสร็จปี
ฮะ
60 เนี่ยเวลานัดสอบเบิกความสืบพยานชั้นศาลเนี่ยต้องไปอีกปีหนึ่งเพราะคดีศาลอาญาเยอะ
แต่โดยรวมแล้วว่าพี่สงกานต์เข้ามาช่วยดูแลเรื่องนี้
ครับ
มีการพาไปพูดคุยกับทางท่านศรีวรา
รองศิวราครับให้ปากคำพยานแล้วก็นัดพยานเนี่ยสอบปากคำต้องบอกว่า
มีการโอนคดีจากที่สภ.ชะอำ
กอง มาที่กองปราบปราม
มาที่กองปราบปราม
ครับแล้วเรา
นะครับโดยท่านทิติราชนะตอนนั้น
เป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการทำสำนวนคดีขึ้นมาใหม่ทุกอย่างอย่างรัดกุม
ก็คือเอาสำนวนคดีเดิมมา
เอาสำนวนคดี
แล้วก็มีสอบเพิ่มเติมและเราบอกกับท่านรองหมูรองสแสงนุ่มว่าคดีเนี่ยเราเชื่อว่าถ้าพื้นที่จะสอบโอเคดีระดับหนึ่งแต่เราต้องการให้แยกสอบ เพื่ออะไรจะได้ความจริง ถ้าสอบด้วยกันปุ๊บเนี่ยอาจจะมีการเตรียมได้วันนั้นมีการแยกสอบจริงนะตำรวจมาหมดเลยแยกสอบแล้วได้ข้อเท็จจริงบางประการอันมีประโยชน์ต่อการสืบพยานจนถึงทุกวันนี้
โอเคเดี๋ยวพักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะโทรศัพท์หาทางคุณแม่ของน้องปอนนะฮะคุณอารีรัตน์ทิตฐานนะครับซึ่งตอนนี้เธอก็ยังยืนยันนะครับว่าเธอเนี่ยจะยังไม่เผาศพลูกของเธอเดี๋ยวไปฟังสาเหตุว่าเพราะอะไร นะฮะรวมถึงนะครับเดี๋ยวนี้คุณป้าเองก็มีอะไรอยากจะพูดคุยกับทางพี่สงกรานต์ด้วยเพราะไม่ได้เจอกันเลยถูกไหมฮะตั้งแต่พี่สงกรานต์วิ่งทำเรื่องคดีนี้ให้
ค่ะไม่ได้เจอกันเลยใช่
ครับ
จนกระทั่งวันนี้
ใช่ค่ะเพิ่งมาเจอวันนี้ค่ะ
เพิ่งมาเจอนี่ครับ
นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางคุณอารีรัตน์ทิตฐานนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องปอนสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ครับตอนนี้ศาลชั้นต้นพิจารณามาเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณแม่พอใจไหมครับ
ก็พอใจค่ะ
ครับผม ตอนนี้เห็นบอกคุณแม่อยากจะอุทธรณ์ด้วยคิดว่าจะอุทธรณ์ไหมครับ
คิดค่ะคิดอุทธรณ์ค่ะ
ครับที่จะอุทธรณ์นี้เนื่องจากอะไรบ้างครับ
คือแม่ว่าที่ศาลตัดสินเนี่ยคือมันก็ยังน้อยนะคะ ค่ะ
อยากจะอุทธรณ์เข้าไปอีกเพราะว่าบางคนหลุดถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
บางคนหลุดนะอย่างที่พี่สงกรานต์บอกถูกไหมฮะอันนี้ยังอุทธรณ์ได้อยู่
ครับ
ค่ะ
ได้อยู่ครับ
ค่ะ
นะครับคุณแม่ครับอีกกรณีหนึ่งที่คงต้องถามคุณแม่นะฮะคือเรื่องราวของขอโทษนะครับศพของน้องปอน
ค่ะ ค่ะ
เห็นคุณแม่บอกตอนนี้ก็ยังไม่เผาแล้วก็จะไม่เผาด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะก็ยังไม่เผาอ่ะคือแม่ยังทำใจไม่ได้ค่ะแล้วก็คือแม่อยากให้เรื่องคดีของน้องอ่ะจนถึงสิ้นสุด
สาเหตุครับ
ให้เรื่องไปจนถึงที่สุดเลยค่ะ
ครับ
แม่ก็ยังทำใจลูกไม่ได้คิดถึงลูก
ครับเห็นบอกว่าทุกวันนี้น้องอยู่ในโรงเย็นคุณแม่จะต้องไปเปิดเช็ดคราบน้ำที่มันหยดใส่น้อง
ค่ะ ค่ะค่ะ
แทบจะทุกวันถูกไหมฮะ
ทุกวันค่ะทุกวัน
เพราะฉะนั้นแม่ต้องได้เห็นหน้าน้อง
อย่างนี้
เห็นค่ะเห็นมันเป็นกระจกใสค่ะเป็นกระจกใส
แม่จะต้องไปดูหน้าน้องทุกวัน
ดูก้มต้องก้มดูทุกวัน
โห
นี่ค่ะ
แม่ดูน้องมาเกือบ2 ปีแล้วนะทั้งที่น้องไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว
ค่ะเกือบ 2 ปีแล้วค่ะ ค่ะค่ะ เกือบ2 ปีแล้วค่ะ
ครับยืนยันว่าแม่จะไม่เผานะ
ค่ะยืนยันจะไม่เผาก่อนค่ะ
อ้าวโอเคตอนนี้พี่สงกรานต์อยู่ตรงนี้แม่อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างครับ
แม่ขอบใจคุณทนายสงกรานต์มากค่ะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
พูดไม่ค่อยเป็นหรอก
อ้าวโอเคไม่เป็นไรครับแม่ขอบพระคุณนะครับแม่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่อารีรัตน์ทิตฐานนะฮะคุณแม่ของน้องปอน
ครับ
นะครับพี่สงกรานต์ครับ เมื่อกี้นี้ที่เรานั่งคุยกันนอกรอบ
ครับ
นะฮะตอนแรกเลยเนี่ยนะคนร้ายเนี่ยนะฮะเท่าที่ฟังดูเนี่ยมี20กว่าคน
ครับ
แต่ที่สาวไปได้จริงๆเนี่ย มี18คน
ครับ
ถูกไหมฮะสาวไปได้จริงมี18คนนะครับแต่เมื่อมีการสอบสวนกันแล้วโดยกองปราบไปสอบเนี่ย
ครับ แยกสอบที่กองปราบเลยฮะ
แยกสอบว่าเหลือ14คน
ครับ
ถูกไหมฮะที่ขึ้นศาลทั้งหมด14คน
ค่ะใช่ค่ะ
หลุดมา 1 คนที่หลุดคือ
หลุดหนึ่งคนใช่ค่ะ ลูกหมีอะค่ะเป็นผู้หญิงอะค่ะ
เป็นผู้หญิง
ลูกหมีคนนี้มีความสำคัญยังไงครับ
คือถ้าพูดจริงๆก็เป็นแฟนของในกลุ่มเพื่อนเขาอะค่ะ ในกลุ่มเพื่อนที่ฆ่าปอนนะคะ
คือกลุ่มผู้ต้องหา
กลุ่มผู้ต้องหาที่ฆ่าปอนอะ
กลุ่มจำเลย
ที่มาชี้หรือเปล่าฮะ ว่าห้องนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไง
มีส่วนเกี่ยวข้องบางประการ
อืม อ่าฮะ
ซึ่งตรงนี้พี่หนุ่มคือ เป็นประเด็นหนึ่งที่แม่เขาจะอุทธรณ์
ครับ
ครับ
คืออุทธรณ์แน่ๆ
อุทธรณ์แน่ๆครับ
คือเราแปลกใจว่าคนที่มาฆ่าหลานเนี่ยคือเขาไม่รู้จักหลานมาก่อนเลยอะค่ะ คือทั้งกลุ่มเลยอะไม่รู้ว่าหลานอยู่ห้องนี้เพื่อนหลานอยู่ห้องนี้ไม่มีใครรู้ไงค่ะ
แล้วมาได้ยังไง
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
แสดงว่าต้องมีคนชี้
ต้องมีคนชี้ฮะและที่พฤติกรรมเหี้ยมโหดจริงนะพี่หนุ่มมาปิดไฟแล้วไขควงแต่ง
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ผมขออนุญาตนะฮะอ่านให้ฟังกันละกันนะครับว่าใครโดนอะไรอย่างกันบ้างนะครับ ศาลนะครับได้มีการพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตนะครับนาย กรกนกหรือว่าอาร์ตจำเลยที่1นะครับ ฐานฆ่าผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญาม288นะครับให้จำคุกในตลอดชีวิตนะฮะนายเดชาธรหรือไบร์ทซึ่งเป็นจำเลยที่2ให้จำคุก25 ปี 6 เดือนฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับตามม228โทษนะฮะ288นะครับสิบตรีชลินทรหรือบิ๊ก จำเลยที่3นายภาคินหรือมิกจำเลยที่10นายอาทิตย์หรือซิมจำเลยที่12ให้จำคุก1ปีฐานบุกรุกนะครับและนาย ยานวัฒน์หรือปาล์มจำเลยที่4นะฮะนายเรวัตหรือเต้ยจำเลยที่5นายกฤตนันท์นะครับจำเลยที่6นายสุประสิทธิ์หรือแป้งจำเลยที่11ให้จำคุก11ปีนะครับฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับอันตรายตามม290นะครับโดยส่วนของนายยานวัฒน์เนี่ยนะฮะจำเลยที่4เนี่ยให้นับโทษคดีที่ศาลหัวหินด้วยอีก1คดีนะอีก1เดือนรวมแล้วเนี่ยนะเป็นจำคุกจำเลยที่4 11ปี1เดือนครับนี่นะฮะสำหรับนายเศรษฐาหรือเปิ้ลจำเลยที่7นายธีรพัฒน์หรืออ้ำนะฮะจำเลยที่8นายธีระธานนท์จำเลยที่9นายชินกิจนะฮะหรือว่ากิจเนี่ยนะจำเลย13ทั้งหมดนี้ให้จำคุก10ปี6เดือนฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับอันตราย
ครับ
เนี่ยครับ
คือต่อสู้มาเหนื่อยเห็นทางครอบครัวนี้เหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากค่ะ
ครับ
เพราะของเขานี่กันพยานไว้เยอะมากอะค่ะต้อง
ครับ
สอบมาหลายเดือนมาก
แต่ในเบื้องต้นก็ถือว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามเป้าหมาย
จะ
ครับ
กับความตั้งใจของครอบครัว
ขอกล่าวขอบคุณกับ ผู้ที่ช่วยเหลือในคดีของหลานได้ไหมคะ
เชิญครับ
ครับ
คือก่อนอื่นครอบครัวของน้องปอนขอขอบคุณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองปราบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองปราบ อัยการแล้วก็ทนายสงกรานต์แล้วก็ ญาติพี่น้องทุกคนที่ช่วยเหลือในคดีของน้องปอนนี้นะคะ ทางครอบครัวก็เสียความรู้สึกเสียใจ เสียทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่มีอะไรที่นอกเหนือจากคำขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับวันนี้เห็นบอกว่ามีอะไรที่จะมอบให้
ค่ะ มีดอกไม้อะค่ะที่จะมอบให้ทนายสงกรานต์
เชิญครับ อันนี้คือเตรียมมาให้เลยนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะคะ ค่ะ
ครับอันนี้คือเป็นดอกไม้
ก็คง ครับ
ที่มอบให้กับคนที่เข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้ว
ก็คงจริงๆแล้ว
โดยไม่ได้หวัง ผลตอบแทนนะคะ
แกไม่ได้หวังผลตอบแทนเลยไม่เรียกเงินเลยใช่ไหม
ไม่ได้หวังค่ะ ไม่เรียกค่ะ
คือจริงๆแล้วพี่หนุ่มคือโชคดีที่รัฐบาลท่านนายกเนี่ย
ฮะ
ท่านมีนโยบายปราบปรามอิทธิพลท่านเห็นการทำงานของเรามาโดยตลอดแล้วก็ ท่านผบ.ตร. ท่านจักรทิพย์ท่านศิวราแล้วก็ท่านธิราชหนองหานพิทักษ์แล้วก็ผู้การกองปราบที่ท่านไฟเขียวในเรื่องนี้
ครับ
ลำพังผมตัวนักกฎหมายเล็กคงทำอะไรไม่ได้มากต้องขอบคุณที่ท่านให้โอกาสผมในการทำงานช่วงนี้
ครับผมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากพี่นี่
เมื่อกี้คือตอนผมมาเห็นสองคนเจอกันครั้งแรกเขากอดกันใหญ่เลยคุณผู้ชมผมก็งงอุ๊ยกอดกันเลยเหรอปรากฏว่าทางป้านีบอกว่าคือพี่สงกรานต์นี้ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของแกเหมือนกันในการที่เข้ามาช่วยเหลือให้คดีของน้องปอนเนี่ยลุล่วงได้ดี นะครับเอาละวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
มาครับพี่นี่
ครับ
ดีค่ะ